ประเด็นต่อไปนะคะ ไปดูความคืบหน้ากรณีข้อพิพาทของคุณแสตมป์อภิวัฒน์นักร้องชื่อดังค่ะกับครอบครัวของนางสาวจอจาน ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ล่าสุดทางด้านทนายเดชาก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะ บอกว่าตอนนี้ทางครอบครัวของนางสาวจอจานได้ตัดสินใจยุติการแถลงข่าวหลังจากที่ทางด้านคุณแสตมป์นะคะ มีการออกมาโพสต์ขอโทษในเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าในส่วนคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ ก็ยืนยันว่ามีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ส่งเรื่องไปให้กองทัพแล้ว ช่วงนี้ไปฟังเสียงทนายเดชาค่ะ
เออเขาบอกว่าเอ่อตอนตอนเช้าเนี่ยมันมีข่าวมาว่าคุณแสตมป์เนี่ยเขาได้โพสต์ทาง Facebook ยอมรับผิดและขอโทษนะฮะพอเขาเห็นข้อความเรื่องการ เอ่อยอมรับผิดและขอโทษเนี่ยเขาพอใจ นะพอใจในในข้อความที่โพสต์ยอมรับผิดและขอโทษนะครับ
แล้วตอนนี้ทางด้านคดีเป็นยังไงบ้างคะในส่วนของเขา
เอ่อในส่วนคดีนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมประชุมกับทาง ทีมที่ปรึกษาเขาแล้วก็ครอบครัวเขาเนี่ยมีทั้งหมดสี่คดี นะครับเป็นคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นคดีอาญาหมิ่นประมาทนะครับนะคุณแสตมป์เป็นโจทก์นะฟ้องนะฮะนะครับแล้วก็คดีที่ศาลแขวงดุสิตเป็นคดีหมิ่นประมาทนะครับ คดีที่ศาลแพ่งเรียกค่าเสียหาย ตัวเลขประมาณสองล้านบาทนะฮะ นะครับคุณแสตมป์ก็เป็นโจทก์นะฮะแล้วก็มีคดีของคุณภรรยาคุณแสตมป์ฟ้อง นะครับ คุณแจมนะฮะคดีละเมิดเรียกค่าทดแทนสิบล้านบาทที่ศาลเยาวชนกลาง นะครับสรุปแล้วมีทั้งหมดสี่คดี นะ โดยการถอนฟ้องไปแล้วทั้งสามคดีคดีหมิ่นประมาท นะส่วนคดีศาลเยาวชนกลางศาลไกล่เกลี่ย แล้วก็ทำยอม นะครับนะหนึ่งคดีนะคดีถึงที่สุดแล้วทั้งหมดสี่คดีคือปัจจุบันเนี่ยพอหลังจากมีการแถลงขอโทษแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดใจจะดำเนินคดีอะไรนะพอใจนะฮะนะครับที่เขาแจ้งผมมาเนี่ย นะพอใจแล้วก็ยุติเรื่องทั้งหมด ยกเว้นเรื่องเดียวฮะ นะครับก็คือเรื่องคดีหมิ่นสถาบันมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะซึ่งตอนนี้มันไปไกลมากแล้วเป็นข่าวไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปถึงกองทัพไปอะไรเรียบร้อยแล้วอันนี้เขาก็ไป ไปให้การไปอะไรต่างๆอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือ ของคู่ความก็ ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปแค่นั้นเองครับ
เบื้องต้นคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยตัวฝั่งครอบครัวของคุณจอจานเขาจะไปเป็นโจทก์เองเลยไหมฮะ
เอ่อน่าจะไปให้การนะให้การให้การต่อกองทัพนะครับเท่าที่ทราบนะฮะหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของทางกองทัพว่าจะ ดำเนินการอย่างไร นะครับนะในเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ
แปลว่ากองทัพจะเป็นฝ่ายเป็นโจทก์ไปยื่นฟ้องคุณแสตมป์
ก็ก็ก็ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานสอบสวนนะครับนะส่วนจะดำเนินการอย่างไรก็ให้สอบถามทางกองทัพดีกว่านะครับ
หมายความว่าคดีนี้คือมีพยานหลักฐานชัดว่าคุณแสตมป์เข้าข่ายผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองเหรอคะ
เอ่อผมอยากจะพูดกลางๆนะฮะมันมีข้อความแชทนะฮะตรงกับที่ทางคุณแสตมป์โพสต์ทาง Facebook นะครับว่ามีการ พูดจาพาดพิงสถาบัน และตัวเองก็ยอมรับเองนะครับนะ นะครับอันนั้นก็ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางกองทัพและกระทรวงกลาโหมดำเนินการนะครับ ครับ
และจากที่ก่อนหน้านี้ที่มีการพูดบนเวทีที่ไปพาดพิงถึงคุณจอจานแล้วตรงนี้คือเขาไม่ยินดีไม่เอาความแล้วล่ะ
ณวันนี้ยังไม่ติดใจยกเว้นว่าหลังจากนี้แล้วยังไปให้สัมภาษณ์สื่อ นะครับกระทบกระเทือนมายังทางคุณจอจานและครอบครัว ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ณปัจจุบันนี้คุณจอจานยังต้องมีการชดเชยเงินให้กับแฟนภรรยาคุณแสตมป์อยู่ไหมคะ
นะก็ เอ่อเรื่องนั้นยังเป็นไปตามสัญญายอมแต่ว่าหลังจากนี้จะมีการชำระเงินส่วนที่เหลืออีกเก้าแสนหรือไม่เนี่ย ก็ ต้องต้องรอหลังจากวันนี้รอรอหลังจากวันนี้ว่าจะเอายังไงเอ่อเรื่องการขู่ยัดคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ถามทางครอบครัวแล้วนะไม่มีการคุกคามไม่มีการ อ้างมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปข่มขู่ทางคุณแสตมป์นะ นะครับนะแต่อาจจะมีการแจ้งให้เห็นว่าการแสดงความคิดเห็นหรือการพูดการสนทนาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหมิ่นเหม่ในการละเมิดสถาบันซึ่งอันเนี้ยมันไม่เรียกว่าการข่มขู่ มันเป็นการแจ้งถึงว่าการกระทำของคุณแสตมป์เนี่ยมันหมิ่นเหม่เกี่ยวกับเรื่องคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะซึ่งเป็นสิทธิของประชาชนทุกคนที่ต้องปกป้องสถาบันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องว่าไปตามกฎหมายมันเป็นคดียอมความไม่ได้ และเรื่องราวมันก็ใหญ่โตแล้วนะครับไม่มีใครควบคุมได้เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาต้องดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปแต่ไม่มีการข่มขู่เรื่องเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะแต่แต่มีการ พูดถึงว่าการคำพูดคำจาคุณคุณแสตมป์เนี่ยหมิ่นเหม่ นะครับนะนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติไม่ใช่การข่มขู่นะ นะครับเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าข่มขู่เอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาข่มขู่เนี่ยอันนี้ไม่เป็นความจริง ถ้าสมมติใครก็แล้วแต่เนี่ยมีพฤติกรรมในการหมิ่นเหม่สถาบันเนี่ย ประชาชนทุกคนตามรัฐธรรมนูญก็มีหน้าที่ต้องปกป้องสถาบันอยู่แล้ว นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรนำพระองค์ท่าน
ค่ะสรุปเรื่องนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านตัวของคุณแสตมป์เนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะขอโทษกับบุคคลที่ถูกพาดพิงแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะพร้อมกับยอมรับว่าตัวเองเนี่ยนอกใจภรรยาจริงส่วนทางด้านคู่กรณีนะคะก็มีการตัดสินใจยุติการแถลงข่าวไม่ติดใจเอาความค่ะยกเว้นแต่คดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็มีการมอบพยานหลักฐานแล้วก็ให้ปากคำกับกองทัพเป็นที่เรียบร้อยค่ะ